วันนี้จะมาตำถั่วหมูกรอบครับ เมนูขายดีของประจำร้านนะครับ ถั่วหมูกรอบ เมนูกินแรงนะครับอย่าแรงเยอะ ใส่ถั่วลงไปครับ ค่อนข้างที่จะอร่อยนิดหนึ่งนะ ฮัลโหล
กะเพราหมูกรอบสองเมเบอร์ดีค่อยสั่งตอน เช็คอินที่ร้านครับ โอ้ยฉีกกลับบ้าน
ใส่เป็นปลาแดกครับ มะเล่น แล้วก็เป็นมะนาวครับ
ครับ มีข้าวผัดตอนนี้ทอดสามรสข้าวผัดหมูใหญ่ข้าวผัดกุ้งเล็กต้มยำรวมครับ
แล้วก็เป็น หมูกรอบนะครับ
ไหน
ตำถั่วหมูกรอบครับผม
โอ้ 14เอาใหม่นะครับเมื่อกี้
กรอบๆเด้งๆนะครับ